ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือตะโก้กล้วยบวชชีค่ะ ไปดูวิธีการทำค่ะ ง่ายมากๆค่ะ อร่อยด้วย กล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อนๆ เราจะทำกล้วยบวชชี เป็นอะไรนะ ตะโก้กล้วยบวชชีเนาะ เดี๋ยวล้างกล้วยก่อนค่ะ ค่ะ จะลองทำเนาะ ทำครั้งแรกก็ ลองก่อนค่ะ เอาออกมาแค่สี่ห้าสี่อันพอ บิสมิลลาห์ ล้างให้สะอาดเนาะ ล้างเปลือกให้สะอาดนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันเนาะ ใส่เกลือลงไปในน้ำเนาะ จากนั้นเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาค่ะ เตรียมหม้อเนาะ เราจะทำเป็นตะโก้นะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เราจะเอาแบบเนื้อแข็งเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ กะกะเอาค่ะ เราทำไม่ได้ตวงเนาะ เรากะเอา อันนี้ก็จะเป็น coconut powder ค่ะ ผงกะทิเนาะ เราจะใส่ประมาณนี้ค่ะ โอเค อันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ หวานมากน้อยก็อยู่ที่เราเราชอบเนาะ เราต้องการเนาะ ใส่เกลือค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ รสชาติเราเดี๋ยวเราค่อยปรับเอาก็ได้ค่ะ เราแบบเหมือนหวานต้องการหวานมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยปรับปรับเอาเนาะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำลงไปเนาะ กวนแป้งค่ะ กวนทุกอย่างให้ละลายเนาะ หอมกะทิ ระหว่างนี้เราอยากชิมรสชิมได้นะ แล้วเราก็ค่อยเติมเอาว่าเราแบบเราชอบรสชาติแบบไหนเนาะ เพื่อนๆ พอเราต้มกล้วยตามที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็จะตักขึ้นเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ค่ะ ตักมาแช่ใน น้ำเย็นเลยค่ะ บิสมิลลาห์ ค่ะ แช่ไว้ก่อนเนาะ ค่ะ เราก็มากวนตะโก้ต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไฟเบาๆเนาะ กวนไปเรื่อยๆให้เขาหนืดขึ้นนะคะ เข้ข้นขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มสุกเรียบร้อยเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ เย็นแล้ว <laughs> โอเค เนี่ยค่ะ ค่ะ เนี่ยเนาะ ค่ะ เราก็มาเริ่มหั่นกันเนาะ บิสมิลลาห์ หั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ บิสมิลลาห์ ไม่ต้องหนามากแล้วก็ไม่ต้องบางจนเกินไปเนาะ โอเค นี่ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ อันนี้เรามีพิมพ์ที่มันเป็นรูปหัวใจจริงๆเราอยากได้เป็นดอกไม้แต่หาไม่เจอค่ะ โอเค เราจะกดลงไป นี่ ไม่รู้จะสวยไหมนะ เพราะว่ากล้วยอาจจะเล็กไป ว้าย สวยงามอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยเนาะ ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ อันที่เป็นเหลือๆแบบนี้เราก็จะเอาไว้รองก้นเนาะ ใส่ข้างล่างค่ะ ใส่ข้างล่างตะโก้ ใส่ข้างล่างถ้วย โอเค ค่ะช่วยให้ <laughs> ค่ะ อันนี้เราจะใส่ไปก่อนเลยเนาะ ใส่ไปนิดๆหน่อยๆก่อน ข้างล่างก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เริ่มข้นแล้วเนาะ แต่เราจะให้ข้นกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ เราพักไว้ก่อนเนาะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราจะหยอดเลยเนาะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ค่ะ หยอดประมาณนี้ก่อนค่ะ เราก็เอากล้วยที่เราทำไว้เป็นรูปอันนี้เนาะ เราจะใส่เข้าไป บิสมิลลาห์ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ จากนั้นเราจะโรยงาหน่อยเนาะ บิสมิลลาห์ค่ะ เรียบร้อยแล้ว น่ากินมากๆเลยค่ะ ตะโก้กล้วยบวชชีของเรา ค่ะ แค่กินกล้วยเปล่าๆนี่นะ หนึบๆแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาชิมเนาะ ตะโก้ กล้วยบวชชีของเรา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้ย น่ากินจังเลย บิสมิลลาห์ อืม คือดีอ่ะ อร่อยมาก อืม กล้วยหนึบมากเลยนะ อร่อยอ่ะ อร่อย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูเนาะ อร่อยมาก อร่อย เนื้อตะโก้ก็แบบเนียน ไม่แข็ง ไม่เละ อร่อยมากๆ ไม่ชอบอ่ะ